อี พี เก้า มองชีวิตแบบเศรษฐีทั้งที่ยังไม่รวย คนรวยเขามองชีวิตยังไง แต่คำถามสำคัญกว่าคือ ถ้าเรายังไม่รวย จะมองชีวิตแบบคนรวยได้ไหม วันนี้คุณแจ้จะพามาเปลี่ยนวิธีคิดที่อาจเปลี่ยนอนาคต โดยไม่ต้องรอให้รวยก่อน
เคยสงสัยไหมครับว่าเอ่อคนที่เขารวยๆเนี่ยเขามองโลกมองชีวิตต่างจากเรายังไง
น่าคิดนะคะ
แล้วคำถามที่ตามมาคือ ถ้าเรายังไม่รวยล่ะ เราจะคิดแบบเขาได้ไหม
นั่นสิคะ
วันนี้เราจะมาลองคุยคุยหาคำตอบกันดูครับ จากแนวคิดในบทความหนึ่งชื่อว่า มองชีวิตแบบเศรษฐีทั้งที่ยังไม่รวย
อ๋อ ชื่อน่าสนใจเลยค่ะ อยู่ในซีรีส์ปั้นความคิดเศรษฐีก่อนรวยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้ความคิดแบบเศรษฐีเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วคนธรรมดาธรรมดาแบบเราๆเนี่ยจะเอามาปรับใช้ได้จริงไหม
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะเหมือนกับว่าเราไม่ต้องรอให้รวยก่อนก็ได้ แต่เริ่มที่ความคิดเลย
ใช่ใช่ครับ เหมือนความคิดมันนำมาก่อนได้
ค่ะ บทความเขาก็พยายามจะบอกแบบนั้นว่า ความคิดที่ถูกเนี่ยอาจจะพาเราไปสู่ความรวยเร็วขึ้นด้วยซ้ำ
โอเค งั้นเรามาเริ่มตรงนิยามก่อนเลย บทความนี้บอกว่าคนรวยไม่ใช่แค่คนมีเงินเยอะๆ
ค่ะ
แต่คือคนที่ใช้เงินเก่ง อันนี้มันใช้เก่งนี่ยังไงครับ คือประหยัดสุดๆไปเลยหรือยังไง
อ่าไม่เชิงว่าประหยัดอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการมองเงินเป็นเหมือนเครื่องมือ
เครื่องมือ
ใช่ค่ะ เครื่องมือสร้างอนาคต สร้างมูลค่าไม่ใช่แค่แบบรางวัลที่เราทำงานเหนื่อยแล้วต้องรีบใช้ให้หมดไปวันนี้
อ๋อ
เขาจะมองไกลกว่านั้นว่าเงินก้อนเนี้ยมันจะต่อยอดอะไรได้อีกในวันหน้า
เข้าใจละ คือไม่ใช่แค่เก็บอย่างเดียว แต่ต้องใช้ให้มันงอกเงยด้วย เป็นการใช้ที่ฉลาด
ถูกต้องประมาณนั้นเลยค่ะ เน้นมองมูลค่าในอนาคตมากกว่าความสุขแบบแป๊บ
น่าสนใจครับ และมีวิธีคิดอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่บทความนี้เขาเน้นแล้วคนทั่วไปอาจจะเอ่อไม่ค่อยได้คิดถึงเท่าไหร่
ๆมีค่ะ หลักๆเลยก็คือแนวคิดเรื่องให้เงินทำงาน
อ่า อันนี้คือได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ แต่บทความนี้เหมือนจะเน้นไปที่ทัศนคติด้วย คือไม่ใช่แค่ทำงานหนักๆ เพื่อหาเงินอย่างเดียว แต่ต้องคิดด้วยว่าจะเอาเงินที่เรามีอยู่เนี่ย แม้จะน้อยนิดก็ตามไปสร้างรายได้ทางอื่นเพิ่มได้ยังไงบ้าง
ๆ อืม
แล้วก็เน้นมองผลตอบแทนระยะยาวมากกว่าส่วนลดเล็กๆ น้อยๆ เฉพาะหน้า หรือของถูกชั่วครั้งชั่วคราว
การให้เงินทำงาน การมองระยะยาว ฟังดูเหมือนต้องเรียนรู้อะไรเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คนที่คิดแบบนี้จริงๆ เขาจะไม่หยุดเรียนรู้เลย
เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างครับ การลงทุน
ก็รวมถึงเรื่องนั้นด้วยค่ะ แต่รวมไปถึงความรู้ที่อาจจะไม่ได้มีสอนในโรงเรียนทั่วไปด้วย เช่น การบริหารเงินส่วนตัว จิตวิทยาการลงทุน หรือทักษะเฉพาะทางที่ตลาดต้องการมากๆ
อืม
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการลงทุนในตัวเอง
ลงทุนในตัวเองนี่หมายถึง
บทความนี้เขาขยายความไปถึงเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพใจ การพัฒนาทักษะต่างๆ แล้วก็รวมถึงการสร้างเครือข่ายความสำคัญที่ดีด้วยค่ะ
โห ฟังดูเป็นการสร้างฐานชีวิตที่มั่นคงมาก ๆ เลยนะครับ แต่คำถามสำคัญเลยคือ
ค่ะ
ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้รวย ยังหาเช้ากินค่ำอยู่เลย จะเอาแนวคิด ลงทุนในตัวเอง หรือให้เงินทำงานมาปรับใช้จริง ๆ ได้ยังไง จุดเริ่มต้นมันดูยากจังครับ
บทความนี้เขาย้ำเลยนะคะว่าจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยคือ เปลี่ยนความคิดก่อน
เปลี่ยนความคิด
ใช่ค่ะ ไม่ต้องรอให้มีเงินเยอะๆ เราเริ่มคิดแบบเศรษฐีได้เลยทันที
เริ่มยังไงครับ มีตัวอย่างไหม
ตัวอย่างง่าย ๆ เลยก็เรื่องการใช้จ่ายค่ะ ลองถามตัวเองทุกครั้งก่อนจ่ายว่า เงินที่กำลังจะออกไปเนี่ย มันช่วยลดภาระในอนาคต หรือว่ามันกำลังเพิ่มภาระให้เรากันแน่
ลดภาระกับเพิ่มภาระ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สมมุติว่าเราอยากได้ของฟุ่มเฟือยชิ้นหนึ่ง แล้วเราไปผ่อนมาโดยที่ยังไม่ได้วางแผนดีๆอะนะคะ
ครับ
อันเนี้ยอาจจะดูเหมือนได้ของมาใช้เร็วก็จริง แต่จริง ๆ แล้วมันคือการเพิ่มภาระหนี้สินระยะยาวให้ตัวเอง ซึ่งมันจะขัดกับวิธีคิดของคนที่เขามองการไกล
อ๋อ เข้าใจละ
แต่กลับกัน ถ้าเราใช้เงินเพื่อไปเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ หรือซื้ออุปกรณ์ที่ช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น อันนี้อาจจะมองว่าเป็นการลงทุนเพื่อลดภาระในอนาคตได้
เป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ นอกจากนี้บทความยังแนะนำให้ลองวางแผนชีวิตเหมือนคนมีเงินดู
วางแผนเหมือนคนมีเงิน ทั้งที่ยังไม่มี
ค่ะ แม้ตอนนี้เงินเราจะมีจำกัด ก็ลองเริ่มจัดสรรงบประมาณดู แบ่งเงินออม เงินลงทุนเล็กๆ น้อยๆ ตั้งเป้าหมายทางการเงินให้ชัดเจน
เหมือนเป็นการสร้างวินัยแล้วก็ฝึกมองภาพรวม ภาพใหญ่ ๆ ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการสร้างกรอบความคิด สร้างนิสัยที่ถูกต้องรอไว้ก่อน พอวันหนึ่งเรามีโอกาสหรือมีเงินเข้ามามากขึ้น เราก็จะพร้อมจัดการมันจะดีขึ้น ไม่ใช่แค่ใช้ใช้ไปจนหมด
สรุปแล้วแก่นที่เราคุยกันมาวันนี้ก็คือ การมีความคิดแบบเศรษฐี ตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ได้รวยเนี่ย อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะนำไปสู่ความมั่งคั่งจริง ๆ ในอนาคต
ใช่เลยค่ะ เนื้อหานี้เขาไม่ได้จะบอกว่าทุกคนต้องรวยหรือไปตัดสินใครนะคะ แต่อยากชวนให้ลองกลับมาทบทวน ลองตั้งคำถามกับวิธีคิด วิธีใช้เงิน หรือการวางแผนชีวิตของตัวเองกันดูใหม่
อืม น่าคิดตามมากๆครับ ขอบคุณสำหรับมุมมองดีๆ วันนี้นะครับทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยว่า บางทีประตูสู่ความมั่งคั่ง อาจจะไม่ได้เปิดด้วยกุญแจที่ชื่อเงินอย่างเดียวจริงๆ
ค่ะ
แต่อาจจะอยู่ที่วิธีคิดของเรานี่เอง
เป็นไปได้สูงเลยค่ะ บางทีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะซ่อนอยู่ในการปรับมุมมองเล็กๆน้อยๆของเราในแต่ละวันก็ได้นะคะ
อยากรวยไม่ใช่เรื่องผิด แต่การมองชีวิตแบบเศรษฐีตั้งแต่ยังไม่รวย อาจเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เรารวยขึ้นจริง ๆ วันนี้คุณแจ้แค่ชวนคุณมาลองคิดใหม่ เพราะบางทีความรวยมันอาจเริ่มต้นจากมุมมอง